สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับคุณครูณัฐพล โต๊ะศิลานะครับในวิชาพละศึกษานั่นเองนะครับในเกี่ยวกับกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับหรือปิงปองนั่นเองนะครับซึ่งนักเรียนได้เรียนมาแล้วนะครับประมาณสามทักษะเนาะจำได้หรือเปล่าทบทวนซินะครับก็คือทักษะการเดาะลูกหน้ามือนะครับซึ่งเรียนไปแล้วนะครับสองทักษะการเดาะลูก นะครับหลังมือนั่นเองนะครับซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนและปฏิบัติไปแล้วนะครับแล้วก็ชั่วโมงที่แล้วนะครับให้นักเรียนเดาะลูกแบบ สลับนะครับหน้ามือและหลังมือนะครับแบบนี้เนาะตัวอย่าง นะครับโอเคนะครับก็ประมาณสามทักษะนะครับในกีฬาเทเบิลเทนนิสวันนี้ก็จะมาเพิ่ม ทักษะให้นักเรียนอีกนะครับในเรื่องของการตีนะครับฝึกการตีโต้นะครับเนาะหรือเป็นการทักษะในการเริ่มเล่นนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการส่งลูกนะครับแต่เนื่องจาก ตอนนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนักเรียนก็ยังไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนหรือ ยังไม่มีโต๊ะเทเบิลเทนนิสนะครับก็ให้นักเรียนฝึกอยู่ที่บ้านก่อนนะครับในเรื่องของการตีลูกปิงปองนะครับให้กระทบกำแพงนั่นเองนะครับเนาะเพื่อเป็นการฝึกจังหวะนะครับหรือการควบคุมทิศทางของลูกเทเบิลเทนนิสด้วยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะสาธิตให้ดูทั้งแบบมีโต๊ะแล้วก็ไม่มีโต๊ะนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนี่ก็คือโต๊ะเทเบิลเทนนิสนะครับเนาะอันนี้ก็ที่โรงเรียนก็จะมีให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติอยู่นะครับถ้านักเรียนมีโอกาสได้มาโรงเรียนนะครับเนาะอ่ะวันนี้คุณครูจะสอนในเรื่องของการตี หน้ามือนะครับหรือ forehand นะครับเนาะในเรื่องของ forehand นะครับอ่ะตัวอย่างก็ง่ายๆให้นักเรียนโยนก่อนนะครับกระทบกำแพงนะครับแล้วก็ตกลงบนโต๊ะหนึ่งทีนักเรียนถึงจะตีด้วย forehand หรือหน้ามือนั่นเองนะครับดูตัวอย่าง นะครับช้าๆสองนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับประมาณสิบครั้งนะครับในเรื่องของหน้ามือนะครับวันนี้เรียนแค่หน้ามือก่อนนะครับตีโต้อัดกำแพง นะครับพยายามให้ ลูกกระทบพื้นก่อนหนึ่งครั้งนะครับเพราะกีฬาเทเบิลเทนนิสของเราเวลาเราเล่นทีมหรือเล่นคู่นะครับ เราจะตีได้ต่อเมื่อลูกตกลงพื้นในแดนเราหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับเนาะอันนี้สาธิตแบบมีโต๊ะถ้าไม่มีโต๊ะนะครับนักเรียนก็สามารถให้มันตกลงพื้นก่อนหนึ่งครั้งนะครับแล้วนักเรียนก็ตีนะครับเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตแบบไม่มีโต๊ะให้นักเรียนดูด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยไม่มีโต๊ะนะครับคุณครูได้เอาโต๊ะออกไปแล้วนะครับอันนี้ก็ลักษณะคล้ายกันนะครับแต่ลูกจะทำไมครับ หล่นลงพื้นอันนี้ก็คิดซะว่าเป็นโต๊ะนะครับวันนี้ก็ให้นักเรียนฝึกในการจับจังหวะนะครับแล้วก็การควบคุมทิศทางนะครับในเรื่องของการตีหน้ามือนะครับกระทบกำแพงนะครับอ่าดูตัวอย่างเลยนะครับช้าๆให้นักเรียนโยนลูกอัดกำแพงนะครับปึ๊บเด้ง ตีหนึ่ง สองนะครับช้าๆสาม สี่สายตามองลูกอยู่ตลอดนะครับห้า หกนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบประมาณสิบครั้งนะครับหรือถ้าใครยังไม่ได้ก็เริ่มจากช้าๆนะครับตีไปจับไปก็ได้นะครับไม่ต่อเนื่องนะครับไปโยน เด้งลงพื้นหนึ่งจับก่อนนะครับ อ๋อโยน สองจับก็ได้ โยนตีปึ๊บจับช้าๆนะครับตีเบาๆถ้านักเรียนออกแรงลูกปิงปองนักเรียนก็จะกระเด็นไปไกลนะครับเพราะนั้นก็อยู่ห่างจากกำแพงประมาณสามเมตรหรือสามเก้านั่นเองก็ได้นะครับเนาะในการฝึกเนาะสามเก้านะครับกำลังดีนะโยนปุ๊บนะครับตี หนึ่ง สองพยายามจับจังหวะให้ลูกเด้งลงพื้นก่อนนะครับตีด้วย หน้ามืออย่างเดียวเลยนะครับเพราะนั้นลำตัวของนักเรียนหรือท่าทางนักเรียนจะขยับอยู่ตลอดเวลา นะครับขยับตามองลูกนะครับย่อตัวตีได้หมดนะครับเนาะ ถ้านักเรียนไม่มีโต๊ะนะครับเนาะมันก็จะทำให้นักเรียนต้องย่อตัวนิดนึงนะครับตี หน้ามือนะครับเพราะบางจังหวะลูกมันเด้งต่ำ นะครับเนาะพยายามตีในลักษณะแบบนี้เนาะหน้ามืออย่าตีแบบแบบนะอย่างนี้ก็จะทำให้การส่งแรงของลูกหรือควบคุมทิศทางของลูกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพยายามตี นะครับสวิงไปด้านข้างนะครับตีหน้ามือแบบนี้ นะครับกดไม้ลงนิดนึงนะครับ เนาะโอเคเพราะนั้นวันนี้คุณครูก็ขอฝากในเรื่องทักษะการตีหน้ามือนะครับเนาะกระทบกำแพงนะครับหรือผนังนั่นเองนะครับเนาะแล้วนักเรียนก็ฝึกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะครับหรือจะอัดเป็นคลิปวิดีโอหนึ่งนาทีก็ได้นะครับตีไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ ตีและจับก็ได้นะครับเพราะนั้นอย่าลืมหนึ่งนะครับสายตาต้องมองลูกอยู่ตลอดเวลา นะครับสองตัวร่างกายของเราต้องขยับ อยู่ตลอดเวลานะครับเนาะเพราะนั้นวันนี้คุณครูก็ขอฝากทักษะการตีหน้ามือไว้เท่านี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ